ปัจจุบันระบบเฝ้าระวังเครือข่ายภาควิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ใช้วิธีตรวจสอบและรายงานความเคลื่อนไหวผ่านหน้าจอ ซึ่งบุคลากรต้องคอยเฝ้าระวังปัญหาอย่างต่อเนื่อง ทำให้เมื่อเกิดความผิดพลาด ระบบอื่นๆอาจได้รับผลกระทบและไม่สามารถแก้ไขได้ทันท่วงที เพื่อแก้ปัญหาดังกล่าว จึงมีการพัฒนาระบบเฝ้าระวังเครือข่าย ที่สามารถตรวจสอบข้อมูลที่มีความยืดหยุ่นสูง และสามารถรายงานข้อมูลต่างๆ เช่น การใช้งานของหน่วยประมวลผลกลาง ปริมาณการรับส่งข้อมูลของอุปกรณ์เป็นต้น เพื่อนำมาใช้เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานและตรวจสอบระบบเครือข่ายภายในภาควิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้อย่างถูกต้องแม่นยำและรวดเร็ว ระบบนี้ยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานและตรวจสอบระบบเครือข่ายภายในภาควิชา และช่วยให้สามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างทันท่วงที ลดผลกระทบต่อผู้ใช้งาน และสร้างความมั่นใจให้กับความปลอดภัยของระบบค่ะ ในโครงงานนี้เราได้พบข้อจำกัดได้แก่ ปัญหาการดึงข้อมูลไปแสดงในรูปแบบของกราฟ เนื่องจากเมื่อเลือกช่วงเวลาที่ยาวนานจะทำให้ปริมาณข้อมูลที่ถูกดึงมามีจำนวนมากเกินไป ซึ่งจะทำให้หน้าเว็บของเราโหลดช้าและมีประสิทธิภาพลดลง พวกเราจึงได้ใช้แนวทางแก้ปัญหาดังต่อไปนี้ แบ่งฐานข้อมูลออกเป็น สอง ส่วนได้แก่ ฐานข้อมูล Data ใช้สำหรับเก็บข้อมูลที่มีระยะเวลาไม่เกิน หนึ่ง วัน ซึ่งจะรองรับการเรียกดูข้อมูลอย่างละเอียด และฐานข้อมูล Train ใช้สำหรับการเก็บข้อมูลที่มีระยะเวลามากกว่า หนึ่ง วัน ซึ่งจะรองรับการเรียกดูข้อมูลที่มีความละเอียดน้อยกว่าฐานข้อมูล Data เพื่อให้ระบบมีการประมวลผลได้รวดเร็วและเสถียรมากขึ้น ผลกระทบทางด้านสังคม ระบบนี้สามารถนำไปใช้ในการแจ้งเตือนเมื่อเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉิน ช่วยให้สามารถแก้ไขปัญหาในระบบเครือข่ายได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ ส่งผลให้ผู้ใช้งานในภาควิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มีความพึงพอใจในการใช้งานระบบเครือข่ายมากยิ่งขึ้น ผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจ ระบบนี้ช่วยลดค่าใช้จ่ายในการเฝ้าระวังเครือข่าย เนื่องจากไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการซื้อฟังก์ชันในการแจ้งเตือนเพิ่มเติมจาก Open Source ผลกระทบทางสิ่งแวดล้อม ระบบสามารถช่วยลดการใช้พลังงานที่ไม่จำเป็น โดยสามารถตรวจจับอุปกรณ์ที่ทำงานผิดปกติ หรือใช้พลังงานเกินความจำเป็น ทำให้สามารถจัดการการใช้พลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ในส่วนของหน้าล็อกอิน ผู้ใช้ทุกคนที่ต้องการเข้าใช้ CPE Siren จะต้องทำการล็อกอินด้วย Google Account ก่อน ในส่วนของหน้าแดชบอร์ด Super Admin จะสามารถตรวจสอบ เพิ่ม แก้ไข และลบได้ทั้งแดชบอร์ดของตนเองและของ Viewer Admin ผู้ใช้สามารถตรวจสอบ เพิ่ม แก้ไข และลบแดชบอร์ดของตนเองได้ และส่วนของ Viewer ผู้ใช้สามารถตรวจสอบแดชบอร์ดที่ถูกกำหนดมาได้
ในส่วนของ Device Super Admin และ Admin สามารถเพิ่มอุปกรณ์เข้ามาในระบบ โดยสามารถกำหนดค่าไอเทมต่างๆ ได้ และสามารถตรวจสอบดูข้อมูลของอุปกรณ์ที่มีอยู่ได้ และยังสามารถแก้ไข ลบ และเพิ่มไอเทมให้กับอุปกรณ์ที่มีอยู่ได้อีกด้วย ในส่วนของ Template Super Admin และ Admin สามารถเพิ่มเทมเพลตเข้ามาในระบบได้ เพื่อให้ง่ายต่อการเพิ่มอุปกรณ์เข้ามาในระบบ และสามารถตรวจสอบ แก้ไข และลบข้อมูลของเทมเพลตที่มีอยู่ได้ ในส่วนของกราฟ ผู้ใช้ทุกคนสามารถดูรายละเอียดของข้อมูลที่แสดงในรูปแบบของกราฟได้ โดยสามารถเลือกดูข้อมูลของอุปกรณ์แต่ละตัว และสามารถเลือกช่วงเวลาที่ต้องการดู จำนวนกราฟที่อยากให้แสดงต่อหนึ่งหน้า และใช้ค่า พรีเซ็ตที่กำหนดไว้ และนอกจากนี้ยังสามารถฟิลเตอร์เพื่อเลือกเฉพาะกราฟที่ต้องการดูได้อีกด้วย
ในส่วนของ Activity Super Admin สามารถตรวจสอบประวัติการทำงานและกิจกรรมต่างๆ ภายในระบบได้ เช่น การเพิ่ม ลบ หรือแก้ไขอุปกรณ์ การเปลี่ยนแปลงค่าในระบบ และการเข้าสู่ระบบของผู้ใช้ เพื่อช่วยในการตรวจสอบและติดตามการดำเนินงานของระบบ ในส่วนของ Trigger Super Admin และ Admin สามารถกำหนดและจัดการเงื่อนไขการแจ้งเตือนในระบบ เมื่อค่าต่างๆ ของอุปกรณ์ถึงเงื่อนไขที่กำหนดไว้ โดยระบบจะทำการแจ้งเตือนไปยังผู้ใช้โดยอัตโนมัติ ซึ่งผู้ใช้สามารถสร้าง แก้ไข และลบ Trigger ได้ตามต้องการ ในส่วนของ Event Super Admin และ Admin จะสามารถตรวจสอบการเกิดเหตุการณ์ต่างๆ ในระบบได้ เช่น การแจ้งเตือนจาก Trigger การเปลี่ยนแปลงสถานะอุปกรณ์ หรือปัญหาที่ตรวจพบ โดยจะแสดงรายละเอียดของแต่ละเหตุการณ์นั้นๆ เช่น เวลาการเกิดเหตุการณ์ ประเภทของเหตุการณ์ และสถานะการแจ้งเตือน เพื่อช่วยให้ผู้ดูแลระบบ สามารถติดตามและจัดการปัญหาได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งเราสามารถที่จะค้นหา trigger ต่างๆ ได้ ในส่วนของ Management Super Admin สามารถจัดการข้อมูลของอุปกรณ์แต่ละตัวได้ เช่น การแก้ไขและลบอุปกรณ์ และสามารถเปลี่ยนโรลของผู้ใช้แต่ละคนได้ แอดมินสามารถจัดการข้อมูลของอุปกรณ์แต่ละตัวได้ เช่น การแก้ไขและลบอุปกรณ์ ในส่วนของ Notification Super Admin และ Admin สามารถสร้างช่องทางการแจ้งเตือนเมื่อเกิดเหตุการณ์ที่ต้องการแจ้งเตือนได้ เช่นผ่านทางอีเมล พร้อมทั้งระบุรูปแบบของข้อความที่ต้องการให้แจ้งเตือนได้ จากการที่ได้นำแบบสอบถามไปให้ผู้ใช้ที่มีพื้นฐานความรู้เกี่ยวกับด้านเครือข่ายทำ หลังจากทดลองการใช้ CPE Siren จำนวน สิบ คน เพื่อประเมินความพึงพอใจในการใช้งานของผู้ใช้ พบว่า ด้านการแสดงผลข้อมูล คิดได้เป็นร้อยละ เก้าสิบสาม ด้านความสามารถในการเฝ้าระวังปัญหาที่เกิดขึ้นภายในเครือข่าย คิดได้เป็นร้อยละ เก้าสิบหก ด้านความสามารถในการเก็บข้อมูลใช้งาน และปัญหาที่เกิดขึ้น เพื่อวิเคราะห์ปัญหาที่อาจเกิดขึ้นภายในภาคหน้า คิดได้เป็นร้อยละ เก้าสิบสี่
ต่อมานะครับก็จะเป็นการเปรียบเทียบข้อมูลของเว็บแอปพลิเคชันของเรากับทางโปรแกรม Observium นะครับที่ทางคณะใช้ในการมอนิเตอร์เครือข่ายภายในภาควิชาวิศวะคอมพิวเตอร์นะครับ โดยจะเปรียบเทียบจุดต่างๆในช่วงเวลาเดียวกันครับ เช่น มีจุด peak ณ ตำแหน่งเวลาเดียวกัน หรือมีการเคลื่อนที่ของกราฟในช่วงระยะเวลาเดียวกัน โดยจะมีการเปรียบเทียบโดยข้อมูลของอุปกรณ์สวิตช์ห้องเซิร์ฟเวอร์ ห้าสองแปด นะครับ กับสวิตช์ห้อง Lab Network สี่หนึ่งห้า แล้วก็สวิตช์ห้อง ห้าหนึ่งหก นะครับ จะเห็นได้ว่าในแต่ละอุปกรณ์นะครับ มีข้อมูลที่ถูกต้องและสอดคล้องกับเครื่องมือที่ทางภาควิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ ใช้ในการมอนิเตอร์เครือข่ายณ ปัจจุบันครับผม
หน้าที่ที่ได้รับผิดชอบของแต่ละคนนะคะ ธิดายุพึ่งธรรม รหัสนักศึกษา หกสี่ศูนย์หกหนึ่งศูนย์หกสองเจ็ด ทำในส่วนของ Database Front End และก็ Back End ค่ะ ภัทรพลตาคำ รหัสนักศึกษา หกสี่ศูนย์หกหนึ่งศูนย์หกห้าหก ทำในส่วนของ Back End แล้วก็ Network ค่ะ และศุชานุช รินคำ รหัสนักศึกษา หกสี่ศูนย์หกหนึ่งศูนย์หกเจ็ดศูนย์ ทำในส่วนของ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ Design Front End แล้วก็ Database ค่ะ